นี่คือประกาศของ Tower Defense ใช่ไหมเนี่ย เราจะอัปเดตเกมประมาณวันที่ 6 แต่ถ้าเป็นเวลาไทยก็อาจจะเฉลี่ยเป็นวันที่ 7 ก็ได้ ใครจะไปรู้ อัปเดตนี้ก็จะมีตัว Slugger Toxic Gunner Boxy Award Commander น่าจะเป็น skin โค้ดทุกคน แล้วก็ไหนๆก็จะอัปเดตแล้วทำ challenge สักหน่อยดีกว่า น่าจะเจ๋ง รับอะไรดีครับซิลเซอร์เกอร์
รอบนี้ขอเป็นกาแฟหวานมากครับ
ได้นะซิลเซอร์เกอร์ เฮ้ย โฟกัส ต้องการเห็นผม speedrun ไหม โอเคทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เอาง่ายๆนะ ผมแค่อยากโปรโมทร้าน Robux เฉยๆอะร้าน MARU SHOP rate 4.5 มีระบบรับกดผลด้วย แล้วก็กด game pass ด้วยไอ้สอง map นี้คือ map Blox Fruits นะ แล้วก็มีกดเพจ All Star ด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เฮ้ยทุกคนรู้ไหมเวลาผมเห็น map Tower Defense แล้วมันรู้สึกหัวมันอุ่นยังไงก็ไม่รู้ทุกคน วันนี้เราจะมาทำ challenge โดยการที่เราจะ random ตัวละคร Tower กันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นตอนดึกนะ นี่ผมอัดคลิปตอนตี 1นะ แม่หลับแล้วด้วย ต้องพูดเบาๆหน่อยเดี๋ยวแม่ตื่น โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมพร้อมจะสุ่มแล้ว เราจะมาดูนะจะได้ตัวเกลือหรือตัวกากนะ โอเค มา
หาเลเวลเลเวล
อันแรกนะทุกคน ดูไว้ดูไว้
ดูสิ ตัวจะเกลือไหม
อะไรกัน
อ๋อตัวเจ็ดเด็ด
เอ้ย ช็อกกัน เอ้ย ไม่ใช่ นี่ลลี่โอ้ย
เบอรี่ ก็ได้อยู่นะ
โอเค เริ่มนะหนึ่งสองสาม go
อะไรอะไร ดูดีน่าจะ อะไรอะไรอะไร
อะไรอะเดลแมน เอ้ยโซเดอร์
โซเยอะ
โอ้ย ไม่ใช่ ตัวที่สามเรามาดูกัน
สาม
ซ้ำ
ไม่บอกก่อนนะว่าเราตัวออก
หาตัวดี
มาดูกันนะตัวอะไรเอ้ย
อะไรไอ้ไอ้ไอ้โอ้โห
เฮ้ย โอ้ย โคตรแพง จะมีตังค์วางวะเนี่ย
เกิน
เฮ้ย
เกินเลย
มาช่องที่สี่ทุกคน อีกสองช่องเท่านั้น
ฟาร์มขอฟาร์มขอฟาร์มขอฟาร์ม ขอฟาร์ม
ขอฟาร์ม
ขอบึ้มบึ้มหมอ
ครับ
ขอฟาร์ม
เอ้ย โอ้ยโคตรแพงอีกแล้วอะได้ตัวแพง
ตัวแพงๆเลย
ตัวแพง
ขอตัวถูกๆ ฟาร์มก็ได้
ขอฟาร์มต้องมา
ฟาร์มฟาร์มขอฟาร์มเถอะขอฟาร์ม
ขอละฟาร์ม ไอ้
ฟาร์ม
ไก่
อ๋อ
เดโมแมน
บอกเลยทุกคนถ้าเราสุ่มแค่ตัวละครอ่ะ มันก็จะธรรมดาเกินไปใช่ไหม เราต้องสุ่มด่านด้วย เออ ไม่สุ่มด่านเดี๋ยวไม่รู้ เราเริ่มกันดีกว่าสุ่มด่าน เล่นได้เล่นด่านอะไรครับ มาดูกัน ด่านใน Tower Defense เออ อะไรอะ อะไรวะ ด่านอะไรวะทุกคน <laughs> อ๋อ โอเคทุกคน ด่านใต้น้ำนี่เอง โอเคทุกคน ผมเจอด่านแล้ว โอ้โหเฟิร์มา เดี๋ยวไปดูดิ จะชนะไหมอุ้ยไปเสียงเพลงมันดัง โอ้ยตกใจหมดดูดิ แค่นับเลขลุ้นอย่างกับรายการปริศนาฟ้าแลบประมาณนั้น พอได้เล่นแบบที่มันเคยเล่นมันก็รู้สึกแปลกๆ เอ้ยทุกคนรู้ไหมผมไม่ได้เล่นด่านนี้มานานแล้ว คือแบบโอ้ยมีปลาโลมาเหรอเพิ่งเห็น ไม่ได้เล่นนานไม่รู้แต่ว่ามันเคยมีปลาโลมาอยู่อะ มีเงินเดียว600วาง Soldier ดีไหมเนี่ย มายิง เอามายิงยืนนิ่งทำไมเนี่ยโอ้ map มันยังไม่โหลดทุกคน ดูดิ Soldier ผมยืนนิ่งอะ what เกม bug เฮ้ยทุกคน Soldier bug โอ้จบแล้วเขายังไม่แก้ bug ให้เลยดูดิมันไม่ยิงด้วยทุกคน ทำไงดีอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เกมมันไม่โหลดนะทุกคนแต่ตัว Soldier มัน bug อ่ะเนี่ยมี Soldier ตัวเดียวเองตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยโคตรอนาถเลยทุกคนโอ้ทุกคนผมเพิ่งสังเกตนะคือถึงมันจะ bug ไม่ยอมคือยืนตรงรออะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ความจริงมันยิงนะทุกคนดูเลือดนะดูเลือด ดูนะเห็นไหมเลือดมันลดทุกคนคือมันยิงอ่ะยิงแบบยืนนิ่งอ่ะผมว่ามันเขาต้องมีพลังจิตแน่เลยอ่ะตัว Commander Skin เนี่ยเพราะว่าแค่เขายืนนิ่งๆอ่ะซอมบี้ก็ตายแล้วอ่ะแปลว่าเขามีพลังจิตแน่ๆไม่มีตังค์จะวางแล้วมาเห็นไหมดูดิ เนี่ย เลือดลดบางตัวเห็นป่ะ มันเหมือนเรายืนนิ่งอ่ะตอนนี้ทุกคนดิ แต่ละคนก็พยายามเก็บเงินซื้อตัวละครนะเชื่อไหมทุกคนมันต้องมีคนเก็บเงินซื้อ Zero Two ได้จริงด้วยพูดปุ๊บมันก็มาเลย <laughs> ตัวแข็งแกร่งว่าไง Zero Two ยิงมันปืน FAL นี่ตายชนะป่ะเดี๋ยวทุกคนไม่รู้เลย Soldier ก็ไม่ได้อัพด้วย <laughs> ถ้าสุ่มได้ฟาร์มจะดีกว่านี้ข้าม wave เลยกันไม่สนใจด้วย รู้สึกจนๆวางตัวละคร Demoman ช่วยดีกว่า นี่ Demoman จัดการมัน ผมคิดว่า Tower Defense ตอนผิวสีเหลืองมันก็ดีอยู่แล้วนะแต่เปลี่ยนสีผิวทำไมมันทำให้มันเหมือน Tower Battle เลยเนี่ยสำรวจด่านดีกว่าทุกคนไม่ได้เล่นด่านนี้นานแล้วบินได้ไหมเนี่ย Control P อุ้ยบินไม่ได้ทุกคนผมถอดวิญญาณไม่ได้ ปกติเกม Tower Defense ถอดวิญญาณได้สงสัยไม่ได้เล่นนานอาคมเสื่อมแล้วถอดวิญญาณไม่ได้ ทุกคนรู้ใช่ไหมถอดวิญญาณหมายความว่าไงอะสมัยก่อนก็คนไม่ก็ตั้งเยอะตั้งแยะแบบว่าพี่ฮะพี่ฮะพี่ถอดวิญญาณยังไงอะที่บินออกมาดูมุมกล้องอะผมก็ตอบไปเลยว่าถอดยังไง เขาปาระเบิดแล้วก็หยิบระเบิดขึ้นมาสมจริงดีทุกคนเอ้ยมีปลาหมึกกันเหรอเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยผมยิ่งกลัวปลาหมึกอยู่ดูดิ วาง Demoman เพิ่มดีกว่าปาระเบิดไปเลย นี่ปาให้โลกมันรู้ว่าใครอ่ะคนจริงเฮ้ยเรือโจรสลัดก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนขอยืนดูแป๊บนึงนะ อ๋อเรือแบบนี้เหรอ มันจะตายไหมไอ้บอสผิดปกติ โอเคเขาตาย นี่ครับ SCAR ดูไว้ปืน SCAR nerf นะเป็น nerf จาก Fortnite ด้วยนะอันเนี้ยเผื่อทุกคนไม่รู้นะ nerf ที่ Soldier ใช้ของ skin Toy เนี่ยเป็น nerf ของ Fortnite นะที่ nerf ติดเลเซอร์ได้เพิ่งเห็นเราไม่รู้นะว่าจะเล่นถึง wave ไหนนะแต่ที่ผมนับประกันนะคือผมว่าแพ้ใช่ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าแพ้ Shadow เหรอเซียวถือหวังว่าเขาจะจัดการได้นะ โอ้ยเซียวถือจัดการได้หมดเลยโคตรเด้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียง มีคนวาง Accelerator เหรอโอ้ยมีด้วย Accelerator โอ้ เยี่ยมจริงๆ ผมว่าเขาคงไม่ได้ยิงอ่ะเอาได้ยิงเฉย อ๋อตายหมด ก็ดีเหมือนกันมีตัว Accelerator ตรงนี้ เดี๋ยวนะ Accelerator มันตัวที่เป็นเทนเปล่าเฮ้ยคนละตัวผมคงอ่านชื่อผิดอะ แต่ผมไม่เป็นไรหรอก ตัวดูดอะทุกคนควรอัพโซเดอร์ดีไหมเนี่ยคือแบบมันยืนนิ่งอะคือมันยิงนะทุกคนแต่แค่เราไม่เห็นแอนิเมชันยิงมันเฉยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่ คนมันชิลต้องนั่งรอทุกคนทุกคนน่ารู้ว่าผมเล่นเกมเนี่ยผมชอบนั่งมากนั่งดื่มโกโก้ร้อนอร่อยอร่อย อ้ายค่อยอร่อยทุกคน <laughs> แล้วผมจะพากย์เสียงตามทำไมก็ไม่รู้ มีหินอยู่ข้างๆผมด้วยทุกคนรู้เปล่าว่าการสุ่มรอบเนี่ยคือทุกคนในตี้ที่มากับผมอ่ะใช้เซตเดียวกันกับผมเลยนะแต่แค่คนละ skin โอเคอัพแล้วโอ้ยตอนนี้ผมเห็นเขายืนนิ่งอยู่เลยเนี่ยโอ้ยตัวนี้มาแล้วจัดการไหวไหมน่าจะไหว มี CO2 เยอะ เฮ้ยไหวป่ะทุกคนดูสิฐานเราเลือดตั้งเยอะ998เนี่ย คนจริงต้องข้าม wave ทุกคนผมข้ามไปแล้ว ไม่รู้แล้วข้ามไปจะช่วยอะไรหรือเปล่า โอ้ทุกคนเชิญข้าม wave ดีมากดีมาก เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยทุกคนมาแล้วบอสยักษ์เนี่ยตัวเนี้ยแหละที่ผมกลัวจะแพ้เนี่ยจะแพ้ปะเนี่ยรอดูแป๊บนึง เฮ้ยเรามีตัว Accelerator อยู่ดีกว่าอาจจะช่วยได้ เรามาดูกันนะว่าเราจะรอดไหมใน wave 22นะ <laughs> มันจะตายผมไหมเนี่ยทุกคน รู้สึกไม่มั่นใจแล้ว ต้องยื้อเกมทุกคนโอ๊ยมันจะตายไหมเนี่ย รู้สึกไม่ดีเลยตัว Accelerator มีอยู่โอ๊ยโอ๊ยว่าช่วยวางช่วยวางมา ช่วยกันทุกคนช่วยกันดูดจะแพ้ตรงนี้ไหมเนี่ย ดูดมัน ถ้ารอดตรงนี้ไม่ได้เล็บต่อไปเราก็จะสบายหมดตัวแล้วตอนเนี้ยผมมาวางตัวเนี่ย เฮ้ยเลือดเรามีเยอะเลือดเรามีเยอะเราไม่แพ้หรอก เลือดเรามีตั้ง900อันนี้มันเลือด500โอ้โห ตกใจหมดโอ้ไม่แพ้ไม่แพ้เลือดเรามีเยอะ ปล่อยมันไปก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลือดมันแค่400อ้าวมันมาอีกตัวนึงโอ้โหผมว่าผมแพ้แน่เลยเว็บสัก23โอ้ย ถ้าได้ตัว minigun สักตัวหนึ่งนะผมบอกเลยว่าไอเนี่ยคงไม่มายืนตรงนี้หรอกอัพก็ไม่ได้แล้วดูสิรูปก็ไม่ตรงเนี่ยตัวดูดแต่ใช้เอารูปตัว War Machine มา เฮ้ยตรงนี้อาจจะตายก็ได้ทุกคนพอดีตี้มันเริ่มโหดแล้วไง ดวงดีดวงดี ชาร์จมันชาร์จมันเอ้ยรอดทุกคน ส่วนนั้นก็เข้าประตูใช่ไหมโอ้เลือดแต่300โอเคตัวนี้น่าจะตาย มาแล้วทุกคนล่วงหล่นพูดเรื่องหล่น ถ้ามันตกสะพานจริงๆอ่ะผมจะไม่ว่าเรื่องชื่อเลยว่ามันหล่นจริง อ้าวกระดูกผมเห็นกระดูกอ้าวเล่นแบบนี้แล้วมันเครียดครับทุกคน เกมไม่อัปเดตครับ นี่ แต่ผมว่ามันใกล้อัปเดตแล้วสำหรับคนที่รอก็อาจจะดีใจนะแต่มันคงยังไม่อัพตอนนี้แต่ผมว่าใกล้แล้วน่าจะไม่เกินเดือนเนี่ยแหละมั้ง แต่ถ้าเดือนนี้ไม่อัปเดตจริงนะผมบอกเลยคนคงด่าเกมไปเยอะอยู่ เราจะตายกันที่ wave เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ผมว่ามีคนบอกว่า wave 30โอ้อีกตัวเนี่ย2ตัวเหรอ แค่ตัวพวกนี้ก็จัดการยากกว่าแล้วอีกจะมาอีก2ตัว เอ้ยแต่อาจจะจัดการได้ใครจะไปรู้ เขาจะสามารถเดินไปได้หรือไม่กับซอมบี้ซอง2ตัว2พี่น้องคนนี้เขามีแผนว่าเขาอยากจะเข้าประตูฐานเราแต่เราจะมาดูกันว่าเขาจะเข้าได้หรือไม่โอเคแรกตายลาก่อนนะพี่ ตัวที่2ครับตัวคนน้องนะครับคนน้องกำลังเดินมานะตอนนี้แล้วก็ <laughs> ผมว่าเขาน่าจะตายถูกไหม ตายไหมอย่าเพิ่งร้อนตอนนี้อย่าเพิ่งร้อนตอนนี้ฉีดไปก่อนตายไหมโอเคตายแล้วประกันโอ้โหรอดด้วย wave 30ไม่รู้ยังไงนะเรามาดูกัน wave 30ตัวอะไรออกมายืนดูหนึ่งทุกคน ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรที่มันผิดสังเกต เห็นแต่ตัวละครกากๆตอนนี้ ดูดมันเข้าไป โอ้ยแทงโอเคผมรับประกันแล้วว่าตายจริงนะครับทุกคนแทงแม่งวิ่งโคตรไวอ่ะดูดิเลือดตั้ง 7,000 เอ้ยหรือว่าอาจจะฆ่าได้แทงไม่หยุดเหรอ เอ้ยผมไม่ได้เล่นนานผมจำไม่ได้เลยว่าแทงมันหยุดเดินหรือเปล่า น่าจะไม่หยุดนะ โอ้ my god ผมตายแล้ว นี่คือการปลุกพลังวิญญาณอุ้ยนี่ครับผมเรียกวิญญาณคนตายมายืนนิ่งนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่า <laughs> เขาคงงงผมมาตรงนี้ทำไมนะมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกวางไปงั้นแหละแท้งมันแบบว่ามีความมุ่งมั่นที่จะเข้าประตูโอเคมันเข้าไปแล้วลาก่อนบ๊ายบาย แพ้ที่ wave 30ก็ <laughs> ถือว่าดีอยู่ทุกคนเจอกันใหม่ตอน Tower Defense อัปเดตนะแต่ไม่รู้จะอัพจริงหรือเปล่าอุ้ยลืมโปรโมทเสื้อทุกคนใครอยากสนับสนุนผมก็ซื้อเสื้อตัวนี้ไม่ก็รอเสื้อตัวใหม่เอานะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วคามุย